สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีพี่ๆ FC จากต่างประเทศเนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ นั่นก็คือ GABLE ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับใน Time Frame Month สำหรับ GABLE เนี่ย กราฟนะครับอาจจะมีให้เราดูไม่เยอะนะครับในภาพใหญ่นะของ Time Frame Month เนื่องจากเขานะครับ เข้าตลาดมาก็ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมของปี 2023 เมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคามีการย่อตัวลงมาอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการย่อตัวเขานิดนึงครับว่า เขาเนี่ย ลงมาเยอะไหมนะจากไฮที่สูงที่สุดของเขานะครับลงมาจนถึงจุดที่ เป็นโลที่ต่ำที่สุดก็คือแท่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับ ผมมองว่าเขายังย่อตัวลงมาไม่เยอะนะตรงนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ3บาท68 สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา3บาท68 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมอาจจะต้องขยาย time frame นะครับไปใน time frame week นะเพื่อที่จะดูจุดที่มีนัยสำคัญให้ชัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะ มาตีเส้น Fibo เพื่อหาแนวรับแนวต้านกัน ผมจะใช้ high ของแท่งนี้เลยนะครับที่7บาท60ครับแล้วก็ใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ4บาท80 สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่เขามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคา ของเขานะครับลงมาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะราคาเนี่ย เมื่อเขาหลุดแถวแถวเส้นนัยยะตรง4บาท80 สตางค์ตรงนี้นะครับก็ พยายามกลับขึ้นไป test นะครับไป test ที่เส้นนัยยะ4บาท80เมื่อราคาตรง4บาท80เนี่ยตรงเส้นนัยยะเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเขาหลุดลงมาเลยเหมือนจะ ลงมาชนแถวเส้นนัยยะลบ 38.2 นะ ที่ราคา3บาท72นะครับแต่มาไม่ถึงนะครับก็กลับขึ้นไป test ที่เส้นนัยยะตรง4บาท80อีกสังเกตได้ว่าเขาพยายามกลับขึ้นไป test หลายรอบนะครับแล้วก็พยายามเกาะอยู่กับเส้น ตรงเส้นนัยยะ4บาท80 สตางค์เนี่ย พอเส้นนัยยะราคาตรงเส้นนัยยะ4บาท80 สตางค์เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับหลุดลงมาเล่นกรอบล่างแล้วทีนี้หลุดลงมาชนแถวๆเส้นนัยยะลบ 38.2 สังเกตได้ว่าเวลาเขามาชนแถวๆเส้นนัยยะลบ 38.2 ตรงนี้จะมีอาการแล้วนะครับเพราะว่า เป็นเส้นนัยยะสำคัญแล้ว เหมือนเขาพยายามจะกลับขึ้นไป test นะมีหลุดนะครับแล้วก็พยายามกลับขึ้นไป test แล้วก็พยายามจะย่ำนะ ราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่3บาท68 สตางค์ซึ่งหลุดเส้นนัยยะลบ 38.2 นะครับที่ราคา3บาท72 สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา3บาท68 สตางค์เนี่ย ราคาเนี้ย เป็นราคาที่ถูกหรือยังน่าลงทุนไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ งบการเงินครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน มาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับสำหรับบริษัท GABLE เนี่ยเขาทำอะไรนะ ลักษณะธุรกิจของเขาครับก็คือให้บริการโซลูชันระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์และให้บริการซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวใจหลักกันครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับก็อาจจะมีให้เราดูไม่เยอะนะอาจจะมีให้เราดูก็ตั้งแต่ปี65นะครับ66แล้วก็ปัจจุบันนะ เนื่องจากเขาก็เพิ่งเข้าตลาดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ งบไตรมาส 2ของปี67กันครับ สำหรับ สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 6,600 ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 4,500 ล้าน สำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยชัดเจนว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์นะ ผมมองลบไว้ก่อนนะครับตรงนี้ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ปี66นะครับเพิ่มขึ้นจากปี65นะ รายได้รวมครับไตรมาส 2ของปี67เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,100 ล้าน สำหรับ รายได้นะครับของปี66เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับจากปี65กำไรสุทธิครับไตรมาส 2ของปี67อยู่ที่ประมาณ72ล้านนะครับ ถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ยของปี66นะครับของเขาเนี่ยลดลงนะจากปี65นะครับตรงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap ครับอยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้าน ถ้าดูจาก มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ย เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่ 2,000 ล้านเนี่ย ผมมองว่า เราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะ โดยมูลค่าของหลักทรัพย์โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ 2,500 ล้านผมมองว่า เรายังซื้อแพงอยู่นะครับตรงนี้ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กครับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาท93 สตางค์ เราซื้อตอนนี้ที่3บาท68นะ เรายังซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับ2บาท93 สตางค์อยู่ตรงไหนนะ2บาท93 สตางค์อยู่ แถวนี้นะครับคือใต้เส้นระยะลบ 61.8 นะครับตรงนี้ อยู่ด้านใต้เส้นระยะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อัตราส่วนเงินปันผลครับหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยสำหรับปี 66 นะครับเขาไม่ได้จ่ายปันผลนะ มีปี 67 เนี่ย เขาจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 7.9% นะครับ 7.9% ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์กันนิดนึงครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับเขาก็จ่ายปันผลนะของปี 67 เนี่ยจ่ายประมาณวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมา แล้วก็ เงินปันผลเนี่ยครับของเขาเนี่ยมาจากกำไรสุทธินะ สำหรับตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบนะถ้ามาจากปันผลมาจากกำไรสุทธิ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นในส่วนของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float จากหน้าเว็บนะครับ อยู่ที่ประมาณ 56% นะ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 21% ถ้าดูจากข้อมูลหน้าเว็บเนี่ยผมยังถือว่ามีรายย่อยอยู่เยอะนะครับ แต่พอเช็คจากในสตรีมมิ่งเนี่ยคือมันต่ำกว่าเกณฑ์ ที่ผมชอบอ่ะก็คือต่ำกว่า 30% อ่ะเพราะว่าเช็คในสตรีมมิ่งมันอยู่ที่ประมาณ 21% นะถ้าดูจากข้อมูลในสตรีมมิ่งอ่ะผมมองว่า มีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับ รายใหญ่ครับ ถือในนามบุคคลนะอยู่ที่ประมาณ 9% ครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงนะครับ สำหรับ fact sheet ครับในเรื่องของ งบกระแสเงินสดนะครับ เรื่องของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยจะเห็นได้ว่า GABLE นะครับเขาก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้นะ สำหรับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.2 เท่านะครับ จากกราฟแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะครับผมมองว่าเอาในความคิดของผมนะผมมองว่าราคาโซนปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ3บาท68 สตางค์เนี่ยผมยังมองว่า ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับเนื่องจากจุดที่1นะครับเรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดตรงนี้นะครับ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย อันนี้คือจุดที่1นะครับที่ผมมองว่ายังคงแพงอยู่เนาะในส่วนของจุดที่2นะครับเรื่องของ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ2บาท93 สตางค์ครับ แต่เราซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ3บาท68 สตางค์นะ ในความคิดส่วนตัวนะครับความคิดของผมนะผมมองว่า สายสะสมอย่างผมเนี่ยอาจจะชะลอไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะ สำหรับสายเทคนิคครับ จุดที่ น่าสนใจก็คือ ควรที่จะมารอแถวแถวเส้นนัยยะลบ 61.8 นะครับที่ราคา 3 บาท ตรงนี้นะ เป็นจุดที่เป็นแนวรับถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจาก คือราคาตอนนี้ เขาอยู่ใต้เส้นนัยยะลบ 38.2 ไง คือในกรอบนี้มันมีโอกาส ลงนะครับแล้วก็ขึ้นในกรอบนี้เนี่ย ลงแล้วก็ขึ้นในกรอบนี้ 90% นะครับทั้งลงและขึ้น ผม ค่อนข้างที่จะ กลัวนะครับว่าเขาจะลงมาเทสที่เส้นระยะลบ 61.8 แถวๆราคา 3 บาทตรงนี้นะ ซึ่ง ผมแนะนำนะครับก็คืออาจจะมารอแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 นะครับที่ราคา 3 บาท หากเขาลงมาชนนะครับแล้วก็มาย่ำได้นะครับแล้วก็ไม่หลุดนะ อาจจะหลุดรอให้เขาหลุดลงมาก่อนนะครับแล้วก็กลับไปยืนได้นะครับเหนือเส้นระยะ ลบ 61.8 เนี่ยที่ราคา 3 บาทตรงเนี้ยน่าเข้าครับเพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะกลับไปเทสแถวๆเส้นระยะลบ 38.2 ที่ราคา 3 บาท 72 อีกครั้งนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะมารอแถวๆนี้นะครับที่เส้นระยะลบ 61.8 ครับเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับตรงนี้เนาะ คือถ้าเกิดว่า ราคาที่อยู่แถวๆเส้นระยะลบ 38.2 เงี้ยอยู่ด้านบนเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบเนาะผมชอบมารอรับแถวๆเส้นระยะด้านล่างครับในกรอบสีเขียวเนี่ยเนาะเพราะว่ามีโอกาสเกิดขึ้น 90% นะครับทั้งลงและขึ้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ GABLE นะ ในส่วนของพี่ๆท่านไหนนะครับมีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์อีกเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับขนาดกลางลองส่งเข้ามาครับเดี๋ยว ผมจะ ไปดูข้อมูลนะครับแล้วก็ตัวไหนสวยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ นำกลับมาทำการบ้านให้นะครับ และในการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจนะครับต้อง กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และเช่นเดิมครับยังไงผม ขอฝากช่องด้วยนะครับ หากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจสำหรับในการทำ คลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ